สวัสดีครับ น้องๆ ชาว Free Fire ทุกคน ซึ่งวันนี้ ลุงจะมาเล่น Free Fire ให้น้องๆดู ซึ่ง ลุงเนี่ย เป็นคนที่เล่นไม่เก่ง คิดไม่ไว สกินปืนก็ไม่มีอะไร หัวใจมีแต่เธอ ไม่เกี่ยว ซึ่ง เอาเป็นว่าสกินปืนไม่มี สกิลติดตัวก็นิดๆหน่อยๆพื้นๆไม่ได้มีอะไรพิเศษ ดูการแต่งตัวก็รู้ เสื้อยืด กางเกงขายาวธรรมดา มันจะเข้ากันซะเหลือเกิน ซึ่ง ลุงจะพูดว่าอะไรวะ เอาเป็นว่า ก็คือลุงก็ใช้ตัวละครเนี่ยธรรมดา นะ ไม่ได้มีอะไรเลย สกินปืนก็ ไม่มี สกิลการงัดหัวนี่ ก็ไม่มี การสับ scope การใช้ sniper การสับ AWM เนี่ยก็ ไม่มี ทำไม่เป็นเลย เรียกว่าไม่มีหาอะไรเลย ก็มีแต่หำกับไข่อยู่2ใบเท่านั้น แต่วันนี้ ลุงจะมาเอาที่หนึ่งให้ดู โดยที่ว่า ลุงไม่มี skin อะไรเลย ไม่มีอะไรดีเลย นะ ตามที่ได้พูดมาข้างต้นแล้ว ซึ่ง เราไม่จำเป็นต้องเก่งทุกอย่างนะ อย่างไอ้เนี่ยมันก็ใช้ได้กับ หลายๆเรื่องนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องงาน คือ ลุงจะบอกน้องๆว่า ปัญหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเรื่องที่เราเก่งนะ เรื่องที่เราเก่งเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาเลย ไอ้สิ่งที่เราคล่องสิ่งที่เรารู้เนี่ย แต่ปัญหามันก็คือไอ้เรื่องที่เราไม่รู้ ไอ้เรื่องที่เราไม่ชอบไอ้เรื่องที่เราไม่ถนัดนี่แหละ แล้วเราจะ ทำมันได้ยังไงในเรื่องที่เราไม่เก่งไม่ถนัด เนี่ยอย่างลุงเล่น Free Fire เนี่ยลุงก็ดูการเดินก็รู้แล้วนะครับ เดินเหมือนเกิดอาการมึนงง เหมือนคน จัดไป หนึ่งกระบอกใหญ่ๆนะครับ คือมันก็คือ กระบอกบั้งข้าวหลามนั่นแหละครับน้องอย่าไปคิดเยอะ ซึ่ง วันนี้ก็กะว่าจะมาเอาที่หนึ่งนะครับ ซึ่งลุงก็ลองได้เล่นมาหลายตาแล้ว คือ ลุงพยายามจะบวกแล้วยังไงก็สู้เขาไม่ได้แล้วครับ คือแต่ละคนเนี่ยเก่งๆทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นการงัดหัว การสับ AWM การสับสโคป หรือความคล่องตัว บางคนก็เล่นในคอมก็มี บางคนก็ เสื้อเกราะหนากว่าเรา บางคนก็อยู่ในสมรภูมิที่ได้เปรียบเรา แล้วทีนี้เราจะทำยังไง ก็อันไหนที่มันไม่ดีมันไม่ได้ผลเราก็ไม่ต้องไปใช้มัน นะ เรามาใช้กลยุทธ์การเดินเกมดีกว่า ส่วนคนที่เขาเก่งๆนะก็ต้องยอมเขา ก็ปล่อยเป็นเรื่องของเขาไป ใครจะว่าเราไก่ก็ช่าง นะ คือมันไม่มีใครเก่งทุกเรื่องนะ บางคน เล่น Free Fire เนี่ยโดดงัดหัวอย่างเทพเลยนัดเดียวจอดนัดเดียวจอดเนี่ย แต่พอไปเรื่องเรียนเนี่ยอ้าวเกิดอาการมึนงงคล้ายจะเป็นลม อาการหน้ามืดวิงเวียนใช้ยาหม่องตราถ้วยทอง ทีนี้เราจะมาทำยังไงกับไอ้เรื่องที่เราไม่เก่ง เราไม่ต้องเก่งทุกเรื่อง แต่เราทำสำเร็จได้ทุกเรื่อง ด้วยสติครับ สติมาปัญญาเกิด สติเตลิด จะเกิดกินหมา เอ้ย ใช่หรือเปล่าวะ อ้าว ช่างมัน ทีนี้ เราก็มาเริ่มต้นด้วยการฟาร์มของให้ครบครับ ถ้าเกิดว่า ของเรายังไม่ครบเนี่ย เราก็อย่าไปเสี่ยงชีวิตนะ เราจะไปเสี่ยงชีวิตเราทำไมอ่ะ คนที่เก่งกว่าเราก็มี คนที่เสื้อเกราะหนากว่าเราก็มี คนที่อยู่ในสมรภูมิดีกว่าเราก็มี หรือ คนที่มี M79 ก็มี ส่วน บางทีนะ คนที่ใช้โปร คนไม่ดี คนเลว คนสถุนก็มี เอาเข้าไป เพราะฉะนั้นเราจะไปเสี่ยงไม่ได้หรอกครับ นะ เราเก่งแค่ไหนเราก็มีสิทธิ์ตายได้ เพราะฉะนั้นเราก็อย่าประมาท นะ ใช้สิ่งที่มันแน่นอนดีกว่านะ หลักการนี้มันใช้ได้กับทุกเรื่องนะ เรื่องงาน เรื่องเรียน เรื่องจีบสาวนะ ใช้ได้นะ อย่างการจีบสาวเนี่ยเราไม่จำเป็นที่ต้องไป ตีรันฟันแทงเพื่อแย่งชิงกับใครนะ เราใช้ปัญญาดีกว่านะ ผู้หญิงเขาไม่ชอบหรอก คนใช้ความรุนแรงนะ ใช้ความรุนแรงใน บางเรื่อง ผู้หญิงเขาก็ชอบอยู่นะ เช่นเรื่องอะไรล่ะ เรื่อง ทำกับข้าวล้างถ้วยล้างจานเนี่ยนะ อย่าไปคิดเยอะ ตอนนี้หน้าที่เราก็คือฟาร์มไป ใครจะบวกก็ช่างเขา เรื่องของเขา ไม่ใช่เรื่องของเรา เรื่องของเราก็คือฟาร์ม แล้วก็ดูดกัญชา เอ้ยไม่ใช่ แล้วก็ฟาร์มของให้ครบไปเรื่อยๆ เหนื่อยเราก็พัก อกหักเราก็กินยาแก้ปวด โอ้ไม่เกี่ยวนะ ตอนนี้เราก็ถือว่า ไม่ค่อยมีอะไรนะ skill ก็ไม่มี บอกแล้วว่ามีแต่หำต้น1อันแล้วก็ไข่2ใบเท่านั้น แล้วปืนนี่ก็ปืนธรรมดา ตอนนี้เราก็จะไปรับประทานแดกสแต็กยัดหาเห็ดก่อนนะ เพื่อที่จะเพิ่มเลือดเพิ่ม EP ของเรา นะ ทำตัวเองให้คุ้ม ทำตัวเองให้ดีมีค่า เราหมาที่ไหนจะมารัก อ่ะ เอาเข้าไป ไม่เกี่ยว หันซ้ายหันขวา หันซ้ายแลขวา ก็ไม่มีใครเนาะ เกาะสวรรค์แห่งนี้ น่าจะเป็นสวรรค์ของเราแค่คนเดียวเท่านั้นนะ ซึ่งไม่มีใครมาเสือกมาเผือกมา อะไรกับเราเลย เราก็ใช้ชีวิตของเราไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก นะ คักอีหลี เราไม่ต้องไปยุ่งไป อะไรกับใครหรอก เหมือนการใช้ชีวิตจริงนะเราไม่ต้องไปยุ่งกับใคร เราอยู่อย่างสงบสุขของเรานะ ใครจะทำอะไรก็เรื่องของเขา ปัญหาของเขา หน้าที่เราคือ ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ซึ่งตอนนี้ เราก็ได้อยู่ในที่ที่ว่า ก็ค่อนข้างจะปลอดภัยนะ มันเป็น ห้องน้ำที่ว่าเอาโถส้วมออกไปแล้ว ตอนแรกตรงนี้มันก็เป็นห้องน้ำเลย แต่ว่า มีคนขโมยโถส้วม ออกไปแล้ว มีคนขโมยโถส้วมไปขายนะ มันก็เลยเป็นแค่ว่า คล้ายๆกับเถียงนานะ ตอนนี้เราก็รอไปก่อน พอหมอกบีบ พอหมอกใกล้เข้ามาแล้วเราค่อยไป ปล่อยให้คนเก่งๆเนี่ยเขาฆ่ากันตายไปก่อน ส่วนเราเนี่ยไม่เก่งเท่าเขานะ เราก็แค่ว่า รอนะ ตอนนี้ก็ได้เวลาย้ายตูดย้ายสะโพก ของเรา ออกจากสถานที่แห่งนี้แล้ว ไปกันเลย อ่ะ เอไม่ได้มีเราคนเดียวนี่หว่า อ๋อแม่หนูคนนั้น เธอง้อยเหงา ในมือของเขามีทินเนอร์ เราก็ได้วางกับดักไว้แล้ว นะ ถ้าเขาเข้ามายังไงเขาก็ต้องขึ้นมานะ ถ้าเขาเปิดเราขนาดนั้นแล้ว ก็ต้องการชีวิตเราชัวร์ โอ้โห170อย่างเงี้ยรออะไรล่ะ ก็ต้องซ้ำให้มันครบ200นะ170มาแล้วนะ คือเราไม่ชอบอะไรที่มันขาดขาดนะขาดขาดให้หายเนี่ย ไม่ชอบนะชอบจำนวนเต็ม อ๋อ ของเขาก็เยอะนะ เราก็ต้องโดมา ให้คุ้มกับที่เขาวิ่งตามมาให้เรา เดี๋ยวมันจะเสียน้ำใจเอา เอ๊ะ นั่นอะไร เอ๊ะ นั่นอะไร ลองสิลองขู่สักนัดหนึ่ง ให้เขารู้ว่าเราก็มีปืนนะครับ เขาจะได้ไม่มารังแกเรา เราก็มีปืนนะเว้ย เราจะรอให้คน เหลือน้อยๆก่อนนะครับ เรา ถึงจะไปบวก ซึ่งตัวเนี้ยก็ปล่อยให้เขาบวกกันไปก่อน ตอนนี้ผมจะใช้เป็น P90 คู่กับ ปืน M60 นะครับ ซึ่ง ในการบวกเนี่ยผมจะใช้ เป็นระยะปืน ของผม ซึ่งผมจะไม่เข้าไปบวกในระยะประชิด ที่ปืนผมไม่ได้เปรียบนะครับ เราไม่ต้องไปสนใจครับ ให้เขาบวกกันไป เราไปหาที่ที่ปลอดภัย save ครับ save ชีวิตของเราไว้ ไอ้รถนี่ก็ติดง่ายจัง ปืนอะไร airdrop นี่ทำไมมา drop เสื้อเกราะที่มันพังแล้วเนี่ย ใช้ไม่ได้เลยนะ GM ตอนนี้เราก็มาหลบอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรวะ คอนเทนเนอร์นะ ให้เขาบวกกันให้เสร็จก่อน ซึ่งถ้ามีศัตรูวิ่งมาตรงหน้าเราเนี่ยเราก็จะเห็น เพราะถ้าเราวิ่งอยู่กลางแจ้งเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าใครจะเห็นเราบ้างนะ ไป save เพื่ออนาคตที่ดีกว่าคือ อนาคตใหม่ <laughs> ไม่เกี่ยวเนาะ ตอนนี้ก็รอครับ รอจังหวะเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นจังหวะสามช่าหรือจังหวะตะลุงหรือจังหวะแดน เราก็รอได้ เอาละครับ ตอนนี้เขาก็กำลังบวกกันอยู่นะครับ ตอนนี้เป็นโอกาสของผมแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้เขาตั้งไอวอลนะครับ ผมก็จะปาระเบิดไปทางด้านซ้าย แล้วเขาก็จะวิ่งออกมาทางด้านขวา แล้วผมก็จะใช้ปืน P90 ยิงในระยะของผมนะครับถอยออกมา แค่นี้ครับ ซึ่งผมไม่ได้เก่ง ไม่ได้มีอะไรเลย แต่ว่าเราอาศัยจังหวะและความอดทนแค่นั้นครับ เห็นไหมครับว่า เราไม่เก่งเราก็ชนะได้ สวัสดีครับ